ตะเกีย
ค่ะ
ไอไอไอเมฆมองพี่มาอยู่ตรงนู้นเนาะ
ค่ะ
พี่ตอนนี้
มันมันจะไหลเข้ามาจากจาก ภูฟ้าค่ะ ภูฟ้าจะไหลเข้ามาแล้วก็จะไหลเข้าไปที่บ้านห้วยหมี ตรงนู้นเพราะว่า
พี่หน่อย
สวัสดีค่ะสวัสดีทีค่ะ
วันนี้ที่ผมมาวันนี้เมื่อคืนที่ไหนพี่หน่อย
ที่นี่ก็คือบ้านห้วยโทนค่ะ
บ้านห้วยโทนน่าน
จังหวัดน่านที่ติดกับอ่า อำเภอชัยบุรีฝั่งลาวที่เป็นด้านนู้น
ด้านหลังด้านหลังผม
ด้านใช่ค่ะ
กราบสวัสดีครับผมต้อมกระชดำครับ ที เค ดี Enduro Thailand เดี๋ยวขออู้เมือง วันนี้เดินทางมากับ Ready Wood นี่ครับผมก็ตอนนี้เราอยู่ไหนนะ Ready
บ้านนากลางหมอกฟาร์มสเตย์ห้วยโทน
ห้วยโทนนะครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับซึ่งเดินคือฟาร์มสเตย์เนี่ยพี่หน่อยผู้หญิงพ่นฝุ่นเนี่ยแกอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องที่รับชมดูคลิปของผมนะครับแล้วก็อยากมาทำการท่องเที่ยวนะครับเนาะสามารถกดติดต่อตามเบอร์โทรที่ผมจะเอาลงไว้ด้านล่างลิงก์ได้เลยนะครับ ก็ ตอนเนี้ยพี่น้องดูด้านหลังผม หมอกเนี่ย มันเริ่มก่อตัวตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วนะครับตอนกลางคืนเนี่ยแทบยังไม่มีเลย แต่ พี่น้องเขาบอกว่า ไอ้หมอกเนี่ยที่เรามองเห็นเนี่ยครับมันจะเริ่มทยอย
ขึ้นมาตอนสายๆ
ใช่ขึ้นมาต่อสายๆเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งแดดจะมา ผมยังบอกรู้เลยตะวันออกอยู่ตรงไหนน่าจะอยู่ข้างหลังผมไปแหละตะวันออกอะเพราะแดดร่มสาดมานะครับแล้วก็ พี่น้อยบอกว่าเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเนี่ย ไอ้ตรงที่เราเห็นข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นหมอกเต็มเลย
องค์ขาลงเนี่ย
เออมันเพราะว่าองค์ขอลงกำเหนือนะครับก็ ผมจะเอาลิงก์นะครับผมจะเอาลิงก์ของพี่หน่อยนะครับแล้วผมก็จะเอา เบอร์โทรของพี่หน่อยเนาะ
อือฮึ
ลงไว้สำหรับเส้นทางนะครับพี่น้องที่มาเที่ยวนะครับที่อยากขี่ Enduro อ่ะย้ำเลย นะครับสำหรับ Enduro เนี่ย วันนี้ผมโยกรถมาสองคันนะครับก็มีเจ้าตัว เค เอส อาร์ นะครับรถเล็กนะครับอุปกรณ์นี่เยอะแยะมากมายนะครับของหนึ่งในตำนานนะครับแล้วก็จะมีเวฟร้อยสิบไอนะครับคันนี้อุปกรณ์จากหนึ่งในตำนาน นะครับสำหรับพี่น้องที่ อยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับรถสองคันนี้นะครับก็ถามผมนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างที่ทำการ การสร้างรถ Super Cub นะครับสามารถถามผมได้เลยนะครับก็บอกตรงนี้ว่า มาจากหนึ่งในตำนานหมดเลยนะครับอ่ะมาดู เส้นทางเนี่ยที่พี่หน่อยจะพาเที่ยวเนี่ยมันมีหลายเส้นทางใช่ไหมเลดี้เดี๋ยววันนี้เลดี้มานี่นะครับเดี๋ยวเลดี้จะใช้คันนี้ ผมจะใช้คันนี้นะครับ คุยคุยกันเอาไว้ว่าเส้นบ้านห้วยโทน นะครับฉะนั้นก็เดี๋ยวมารับชมดูความสวยงามนะครับว่า ความสวยงามธรรมชาตินะครับวิวที่เราจะขี่กันวันนี้ที่เราจะทำคลิปกันวันนี้ น่านจะสวยงามขนาดไหน ติดตามรับชมคลิปต่อไปนะครับแต่เดี๋ยวรอพี่หน่อยมาแป๊บหนึ่งครับ อ่ะตอนนี้พี่หน่อยมาแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันหน่อย อ่ะ
เราไม่มีก็เราไม่เอาเก้าอี้มานั่งกันเหรอ
มาเก้าอี้เลยจ้าอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้เลย อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์กันหน่อยจ้า กราบสวัสดีครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมต้อมกระชายดำและนี่พี่หน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีอีกทีค่ะ
วันนี้วันนี้วันนี้พี่หน่อยจะอู้กำไทยต้อมกระชายดำจะอู้กำเมืองอ่ะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยพี่หน่อยที่ผมมาวันนี้มันคือที่ไหนพี่หน่อย
ที่นี่ก็คือบ้านห้วยโทนค่ะ
บ้านห้วยโทนน่าน
จังหวัดน่านที่ติดกับอ่า อำเภอชัยบุรีฝั่งลาวที่เป็นด้านนู้น
ด้านหลังด้านหลังผม
ด้านใช่ค่ะ
นะครับผมแล้วก็จุดเนี่ยเขาเรียกว่ารีสอร์ทหรือเปล่า
เป็นโฮมสเตย์ของชาวบ้านค่ะเป็น บ้านนากลางหมอกซึ่งทำ
บ้านนากาหมอก
ทำเป็นลานกางเต็นท์ค่ะ
เดี๋ยวผมอ่ะจะเอาเบอร์โทรของพี่หน่อยในตูมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรของพี่หน่อยเอาลงไว้นะครับ
ค่ะ
สำหรับพี่น้องที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวอยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้
แบบนี้แบบนี้
แบบนี้เลยเนี่ย ขอคุยไปก่อนเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรลงไว้ใต้ลิงก์เนาะ
ค่ะค่ะ
ไอ้ตรงนี้คือทะเลหมอกมันมันอารมณ์กอเซโลเลย แต่ว่าผมมันอยู่ใกล้กว่า
ก็คือถ้าหนาวหน่อยนะคะมันจะมาถึงตรงนี้เลยค่ะ
ตรงนี้เหรอพี่
ใช่ค่ะถึงตรงนี้เลย
โอ้โหอย่างงี้หน้าหนาวผมต้องกลับมาแหมหนึ่งครั้ง
ค่ะ
พร้อมกับเรดิโอ หมอกเนี่ยมันเริ่มก่อตัวตั้งแต่ตอนกลางคืนละ
ใช่ค่ะตั้งแต่เริ่มตั้งแต่สี่ทุ่มค่ะ
ใช่เพราะว่าแต่คืนผมนั่งดูกันมันมันจะเป็นหมอกจางๆเลยครับพี่น้อง
<laughs> อ่า
แต่พอตอนนี้ เจ็ดโมงสิบห้านาทีนะครับ
พระอาทิตย์ก็ยังไม่ขึ้นจะขึ้นตรงนี้
ใช่วันนี้วันที่เท่าไหร่พี่หน่อย
วันนี้วันที่
หก
วันที่หกพฤศจิกา
พฤศจิกายนสองห้าหกหกนะครับนี่คือบรรยากาศที่พี่น้องจะได้มาสัมผัสแล้วก็จากนี้ไปจนถึงฤดูหนาวเลย
ค่ะ จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
ถึงกุมภาพันธ์เลยนะครับ
กุมภาพันธ์ก็ยังหนาวอยู่
ข้างบนเนี่ยมีบริเวณจุดกลางเต็นท์
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีโฮมสเตย์บริเวณรอบรอบของของชุมชนนะคะ
อือฮึ
อย่างตรงนู้นก็เป็นโฮมสเตย์ของชาวบ้านแต่ที่นี่ต้องบอกแนะนำนิดนึงนะคะว่าจะเราจะไม่มีไฟฟ้านะคะ
อ่าใช่ใช่
จะไม่มีไฟฟ้าเพราะฉะนั้นท่านที่มาจะต้องเตรียม
power bank
power power bank แล้วก็ไฟสำรองมานะคะ
แต่รถมาถึงนี่
รถมาถึงค่ะรถตู้ถึงค่ะ
เออรถมาถึงผมผม
ในในช่วงในช่วงนี้ค่ะหมดพอฝนน้อยลงปุ๊บ รถขับเคลื่อนสองล้อก็จะขึ้นได้
ก็แนะนำเลยนะครับอ่าแต่ ถ้าเกิดสมมุติว่าจะมาเที่ยวเนี่ยเดี๋ยวเขามีรถคอยบริการ
ใช่ค่ะเป็นของชาวบ้านค่ะ
ครับคอยบริการนะครับก็พี่หน่อยก็จะอยู่ข้างบนคอยต้อนรับพี่น้องของเรา
ใช่
นะครับแล้วก็ สัมผัสธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย สำหรับพี่น้องที่ชอบเที่ยวในสไตล์ Enduro
ค่ะ
ชอบขี่รถแบบนี้อย่างผมเนี่ยนะครับเนาะอย่างวันนี้ผมเดินทางมาผมเอารถเล็กมานะครับผมเอาเวฟร้อยสิบนะครับแล้วก็ Lady Wood เอา เค เอส อาร์ มาซึ่งวันนี้พี่หน่อยเนี่ยก็จะพาผม อ่าพาเข้าไปรับชมดู ความสวยงามของเมืองน่าน
ค่ะของตำบลดงพญา
ตำบลดงพญา
ค่ะ
นะครับก็
ซึ่งมีหลายเส้นทางอยู่
แต่แต่แต่ในในส่วนของผมเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปสายโหดนะผมต้องการท่องเที่ยวและเอาบรรยากาศและความสวยงาม
ค่ะ
เอามาถ่ายให้ดูนะครับเนาะส่วนพี่น้องที่อยากได้ความฮะหรือโหดหรือว่าต้องการความระห่ำกว่านั้น นะครับ
เรามีเส้นทาง <laughs>
ทาง ทางทีมงานเจ้าถิ่นเขาก็มีเอาไว้รอต้อนรับท่านนะครับฉะนั้นก็เดี๋ยวรายละเอียดคุยกับพี่หน่อยนะครับวันนี้มาทำคลิปก่อน
ค่ะ ใช่ ได้ค่ะได้ค่ะ
เก็บบรรยากาศไว้สวยงามเลยนะครับ เอาคนจริงผมอยากขอเบอร์โทรไปเลยเอาลงเบอร์โทรอ่ะพี่น้องที่อยากมาเที่ยวแบบนี้สามารถกดติดต่อเบอร์โทร
อ่าศูนย์แปดหกสามห้าสองศูนย์สี่สามแปดหรือตามเพจบ้านนากลางหมอกได้เลยนะคะ
เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ลงไว้นะครับ
ค่ะ
อ่าจะได้เอาเอาไว้เที่ยวกันนะครับอันนี้ก็คือที่แอวเมืองน่าน ในส่วนตัวของต้อมกระชายดำเนี่ยผมจะมาทำคลิปส่งเสริมสถานที่ท่องเที่ยวอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นการอุดหนุนชุมชนด้วยนะคะอย่างลานกลางเต็นท์ตรงนี้ก็เป็นของครูเพนค่ะ ซึ่งพี่หน่อยก็เป็นแอดมินช่วยเขานะคะเพราะว่าพี่หน่อยก็ชอบ
อืมอืม
บรรยากาศบ้านห้วยโทนนะคะก็เลยมาขอเขาอยู่ <laughs> ค่ะ
เนี่ยพี่หน่อยตะเกีย ไอไอไอเมฆมองพี่มาอยู่ตรงนู้นเนาะ
ค่ะ
พี่ตอนนี้
มันมันจะไหลเข้ามาจากจาก ภูฟ้าค่ะ ภูฟ้าจะไหลเข้ามาแล้วก็จะไหลเข้าไปที่บ้านห้วยหมี ตรงนู้นเพราะว่าสองสองทางเนี่ยค่ะมันจะมีมันจะมีทานน้ำ
อ๋อ
จะมีทานน้ำหมอกมันก็เลยเข้ามาค่ะ
ผมบอกไปเลยนะครับว่าพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ถ้ารับชมอยู่ในแค่จอวิดีโอนะ มันแค่จอเล็กๆนะครับ
ค่ะ
แค่จอในมือถือ แต่ที่ผมอยู่ตรงเนี้ยพี่น้อง มันกว้างแบบนี้เลย มันพาโนรามาพี่น้องพี่ พี่น้องจะฟินอ่ะผมบอกคำนี้พี่น้องจะฟิน
<laughs>
มานะครับก็ฝากไว้นะครับเนาะ
ค่ะ
สำหรับ สถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่นะครับเนาะความจริงเนี่ยเมืองน่านเนี่ยไอพื้นที่เนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเลยแต่จุดที่ผมพาท่านขึ้นมาเนี่ยถือว่าสูงนะ
ค่ะ
เลยจากตังลุ่มน่ะขึ้นมาเยอะ
ประมาณ แปดร้อยกิโลจากน้ำทะเลนะคะแต่ถ้าขึ้นไปถึงสูงถึงห้วยโทนเนี่ยประมาณ พันหกร้อย
อ่าฮะ
ค่ะ
ประมาณพันหกครับก็
ค่ะ
ประมาณเนี่ยพี่น้องก็จะได้รับบรรยากาศนะครับความสวยงามแบบนี้เลย
ค่ะ
มาดูด้วยตาตัวเองแล้วท่านจะฟิน
ใช่ค่ะ
นะครับเนาะแล้วแต่ในส่วนตัวต้อมกระชายดำจะกลับมาแหมหนึ่งครั้งลืมมาแน่ผมอาจจะนอนต่ออีกคืนหรือสองคืน
ยังไม่ให้กลับยังไม่ให้กลับ
ครับเพราะว่ารู้สึกว่าเรดิโอผมยังจะบะอิ่ม
<laughs>
นะครับก็ ติดตามรับชมดูคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปอ่า สถานที่ท่องเที่ยวเส้นทางที่พี่หน่อยจะพาเที่ยวนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ